เคยสงสัยไหมว่าห้องเรียนที่เราเรียนอยู่ทุกวันนี้เกิดจากการคิดค้นและการพัฒนาอย่างไร จากการฝึกปฏิบัติวิชาชีพเพื่อการประกันคุณภาพและการวิจัยจำนวน แปด วัน ทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะที่หลากหลายสำหรับพวกเรา นักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้ลงไปสัมผัสบรรยากาศจริงในโรงเรียน ทำให้ได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองในหลายด้าน การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้จากห้องเรียนสู่ห้องปฏิบัติการ เราได้ลงมือทำวิจัยจริงๆ เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนที่พบเจอในโรงเรียน เช่น การพัฒนารูปแบบการสอน coding ที่น่าสนใจยิ่งขึ้น หรือการสร้างสื่อการสอนดิจิทัลที่ตอบสนองความต้องการของนักเรียนแต่ละคน ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเท่านั้น แต่ยังทำให้เราได้ฝึกฝนทักษะการวิเคราะห์ข้อมูล การแก้ไขปัญหา การนำเสนอผลงานอย่างเป็นระบบ การบริหารการศึกษาและการประกันคุณภาพ นอกจากการสอนในห้องเรียนแล้ว เรายังได้ศึกษาหลักการบริหารการศึกษา และการประกันคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคต รวมถึงการประชุมร่วมกับคณะครู และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทำให้เราเข้าใจถึงระบบการทำงานของโรงเรียนอย่างลึกซึ้ง และตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม และการประกันคุณภาพเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม ป้องกันการจัดการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพ สร้างความเสมอภาคในโอกาสที่จะได้รับบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง บทเรียนที่ได้จากการฝึกปฏิบัติครั้งนี้ เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ การทำงานร่วมกับผู้อื่น การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และที่สำคัญที่สุดคือ การตระหนักถึงความรับผิดชอบของเราในฐานะครูผู้สอนในอนาคต สิ่งที่เราจะนำไปใช้ เราจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการฝึกปฏิบัติ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสื่อการสอนที่สร้างสรรค์ การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ หรือเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ
การศึกษาของโรงเรียนบ้านผู้ยายชีที่ประสบผลสำเร็จนะครับ เช่นในเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะครับ การสร้างความร่วมมือเราก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับ ในเรื่องของการศึกษาและเรื่องอื่นๆนะครับ มาช่วยในการพัฒนาการบริหารการบริหารการจัดการ โดยเฉพาะผู้บริหารเองก็ใช้โรงเรียนในการบริหารคือใช้โรงเรียนเป็นฐานในการบริหารและการมีส่วนร่วมในการบริหาร การมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนักเรียน ภาคีเครือข่ายภายนอก ภาคีเครือข่ายภายในโรงเรียน บุคลากรนะครับ และอื่นๆนะครับ ที่เข้ามาส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการ บริหารการจัดการศึกษา
สำหรับกระบวนการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษามีด้วยกัน สาม ขั้นตอนนะคะ หนึ่งก็จะเป็นขั้นของการเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของบุคลากรนะคะ จะมีการแต่งตั้งนะคะ บุคลากรเพื่อรับผิดชอบแต่ละมาตรฐานนะคะ สองก็จะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการดำเนินงาน ซึ่งจะเป็นไปตามวงจรคุณภาพของ Deming
สุดท้ายนี้ จงจำไว้เสมอว่า เราไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เรียน แต่เราคือผู้สร้างอนาคต เราคือครูแห่งราชภัฏสุราษฎร์ธานี พร้อมจุดประกายความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคน